มาต่อกันที่ทฤษฎีบทที่ 3 กันเลยนะคะ ก็คือในทฤษฎีบทที่ 3 เนี่ยเขากล่าวไว้ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้วมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ทีนี้จากรูปนี้นะคะ เราเนี่ยก็คือจะต้องการพิสูจน์ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือว่าในวงกลมวงนี้เนี่ยถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน ก็คือถ้าส่วนโค้งนี้ยาวเท่ากันแล้วนะคะ มุมในส่วนโค้งเนี่ยที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นก็จะมีขนาดเท่ากันก็คือมุมนี้ ซึ่งเป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งในวงกลมเนี่ยมุม x กับมุม y เนี่ยก็คือต้องเท่ากัน ก็แสดงว่า ต้องการพิสูจน์ ว่ามุม x เท่ากับมุม y เนี่ยมุม x เท่ากับมุม y โอเค อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยก็จะลาก ส่วนของเส้นตรงเนี่ยจากจุดศูนย์กลางของวงก็คือจุด O นั่นเองค่ะ แล้วนะคะก็จะลากส่วนของเส้นตรง OB และส่วนของเส้นตรง OC เพื่อให้เกิดมุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ และจะตั้งชื่อให้มุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยชื่อว่ามุมมี x y ก็อาจจะเป็น z ค่ะ ทีนี้เราก็เลยบอกว่า ลากส่วนของเส้นตรง OB และ OC จึงเกิด มุม Z และทุกคนจำได้ไหมคะ จากทฤษฎีบทที่ 2 ที่เราบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมจะมีขนาดเป็น 2 เท่าของขนาดมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ก็แสดงว่ามุม Z ของเราเนี่ยจะต้องมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม x หรือเป็น 2 เท่าของมุม y นั่นเอง เราเลยบอกว่า จากทบที่ 2 ที่กล่าวว่า มุม ที่ จุดศูนย์กลาง ของวงกลม เป็น 2 เท่า ของ มุม ภายใน ที่ รองรับ ด้วย ส่วน โค้ง เดียวกัน เราก็เลยจะได้ว่า มุม Z ก็ต้องเป็น 2 เท่าของมุม x และ มุม Z ก็ต้องเป็น 2 เท่าของมุม y ดังนั้น เมื่อเราบอกว่านี้แสดงว่าทำไมคะ มันจะต้องเท่ากัน เราก็เลยบอกว่า 2 เท่าของมุม x เท่ากับ 2 เท่าของมุม y ตัดเราก็เลยได้ว่ามุม x เท่ากับมุม y ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์นั่นเองค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับทฤษฎีบทที่ 3 ที่กล่าวว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือว่าในวงกลมเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้ว มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะต้องมีขนาดเท่ากัน ก็คือมุม x จะเท่ากับมุม y